เบสปัดอยู่บ้านเดียวกับตงตงแต่ยอมรับคลั่งรักและเป็นสายเปย์ หวานกันไม่หยุดจริงๆสำหรับคู่รักของยูทูบเบอร์สาวเบส รักษ์วนีย์คำสิงห์กับพระเอกหนุ่มหล่อตงตง กฤษกรที่เรียกกันว่า ติดตัวกันตลอดจนถูกมองว่าอยู่บ้านเดียวกันไปแล้วล่าสุดได้เจอสาวเบสเจ้าตัวก็ขอเคลียร์ว่าเป็นสายเปย์หรือเปล่าเปย์หนูเปย์อยู่แล้วก็ยินดีให้ทุกคนแหละเรารักใครก็ให้ย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้วหรือยังไม่ได้ขนาดนั้นหรอกค่ะเขาก็กลับไปปกติถ้าจะอยู่ด้วยกันก็คงยังไม่ถึงเวลาเพราะว่าหนูยังเด็กอยู่แต่เป็นแฟนกันว่างก็ต้องเจอกันถ้าเกิดไม่เจอกันห่างกันก็คิดถึงเดี๋ยวก็มีปัญหาอีกเดี๋ยวหวงเดี๋ยวหึงหลีกเลี่ยงให้การทะเลาะกันน้อยที่สุดก็จะได้คบกันนานๆเพราะว่าคนจับตามองเยอะเราก็เลยแบบว่าถ้าว่างก็คือต้องเจอ อยู่ด้วยกันคนชอบมันก็เป็นอะไรที่ดีค่ะยิ่งอยากอยู่ด้วยกัน